แด่นักสร้างบารมี ขุมทรัพย์ทางปัญญา ชุดบทฝึกผู้นำ ชีวิตการสร้างบารมีอยู่รอดได้ เพราะทิศหกทำหน้าที่ของตนเองได้ดี หลวงพ่อรอดตัวมาทุกวันนี้ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาทิศเบื้องหน้าคือ โยมพ่อโยมแม่ท่านดูแลหลวงพ่อมาดีมากทีเดียว ก็เลยรอดปากเหยี่ยวปากกามาได้ ครั้นต่อมาหลวงพ่อมาพบทิศเบื้องขวา คือครูบาอาจารย์ ก็เป็นบุญอีกที่ได้ครูบาอาจารย์ที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาพบคุณยาย ท่านโขลกเอาอย่างหนักเลย วิชาเดรัจฉาน ทั้งรูดโซ่ ลุยไฟ หนังเหนียว ท่านสั่งให้โยนทิ้งลงคลองลงกระโถนไปหมด ถ้าเป็นคนอื่นสั่ง จ้างให้หลวงพ่อก็ไม่เชื่อ แต่คุณยายสั่ง จะให้ทำอย่างไรก็ทำ เพราะรู้ว่าท่านพยายามปิดอบายให้กับเรา ทิศเบื้องซ้าย หลวงพ่อได้พักพวกเพื่อนฝูงที่ดี ในขั้นต้น ได้หลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งท่านยังไม่บวช ก็เป็นเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ เหมือนน้อง ท่านช่วยเป็นทิศเบื้องซ้ายนี้ให้อย่างดี ส่วนทิศเบื้องหลัง รอดตัว เพราะยังไม่เผลอใจไม่เสียท่าใคร ปิดกั้นไว้อย่างดี ทิศเบื้องล่างก็ทำหน้าที่มาดีเรียบร้อยไม่ติดค้างใคร ทั้งหัวหน้าและลูกน้อง ต่อมาเมื่อหลวงพ่อธรรมชโยบวช ท่านก็มาเป็นทิศเบื้องบนให้กับเรา เราก็เป็นลูกศิษย์ท่านอย่างดี ถือว่าตลอดเวลาชีวิตที่ผ่านมา หลวงพ่อได้ปฏิบัติตัวต่อทิศทั้งหกมาอย่างดี ขณะเดียวกัน ทิศทั้งหกที่อยู่รอบด้าน ก็ได้ช่วยประคับประคองหลวงพ่อมาอย่างดี เลยทำให้รอดตัวมาได้ถึงวันนี้ เพราะฉะนั้น บุญบารมีใดๆ ที่หลวงพ่อได้สั่งสมมาถึงวันนี้ เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะฝีมือตนเองเพียงลำพัง แต่ได้รับความเมตตากรุณาจากทิศทั้งหก ทุกทิศรอบตัวมาประคับประคองตามลำดับ หนึ่ง บุญบารมีที่สั่งสมมาถึงวันนี้ได้ เป็นฝีมือของครูบาอาจารย์ ทั้งหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งคุณยายท่านโขลกให้ สอง พ่อแม่ก็ได้ปูพื้นฐานมาให้อย่างดี สาม พวกเราที่อยู่ที่นี่ก็ช่วยทนุบำรุงหลวงพ่อหลวงพี่อย่างดี วันนี้จึงได้มีหน้ามานั่งอยู่ตรงนี้ มามีโอกาสได้ศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎก มีโอกาสมาได้ทุ่มเทประพฤติปฏิบัติธรรม ในความอบรมดูแลของคุณยายและของหลวงพ่อธรรมชโย ให้รู้จักศูนย์กลางกาย ให้รู้จักพระธรรมกาย ให้รู้จักธรรมะที่ละเอียดละเอียดยิ่งขึ้นมาตามลำดับ เมื่อหลวงพ่อสำรวจตรวจสอบอย่างนี้แล้วก็อดไม่ได้ว่า ประการที่หนึ่ง ขอขอบคุณขอบใจพวกเราที่ช่วยให้หลวงพ่อได้สร้างบุญบารมีได้เต็มที่มาถึงวันนี้ ที่ได้มีส่วนประคับประคองให้หลวงพ่อได้สร้างบารมีตลอดรอดฝั่งมาได้ถึงวันนี้ด้วยใจจริง ประการที่สอง เพื่อให้พวกเราได้ข้อคิดไปปรับปรุงการทำหน้าที่ประจำทิศหกของตัวเอง หลวงพ่อเองกว่าจะได้ข้อคิดอย่างนี้ ก็บวชเข้ามาถึงพรรษาที่ยี่สิบหกแล้ว ถ้าจะให้พวกเราไปค้นเองก็อาจต้องใช้เวลานาน ก็เลยถือโอกาสนี้มาเล่าให้ฟังในวันนี้ เพื่อให้ทำหน้าที่ของคนดีได้ครบถ้วน และจะได้ใช้ความรู้นี้ช่วยกันแก้สถานการณ์ประเทศชาติบ้านเมืองให้ดีขึ้นเร็วๆ หลวงพ่อขอถือโอกาสนี้อาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในอายตนะนิพพาน ขอให้ท่านแผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองรักษา ให้พวกเราทุกคนจงมีแต่ความสุขทั้งกายทั้งใจ ให้สามารถไปทำหน้าที่ประจำทิศหกของตนเอง ทั้งทิศเบื้องหน้า คือบิดามารดา ทิศเบื้องขวา คือครูบาอาจารย์ ทั้งทิศเบื้องซ้าย คือกัลยาณมิตร ทิศเบื้องหลัง คือสามีภรรยา ทิศเบื้องล่าง คือเหล่าบริวาร และทิศเบื้องบน คือสมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย ได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอัศจรรย์ โดยไม่มีขาดตกบกพร่อง และให้พวกเรานี้ได้สร้างบุญบารมีได้อย่างเต็มที่ เต็มอิ่ม เต็มใจ เต็มมือตลอดไปทุกภพทุกชาติ สามารถสร้างบุญบารมีได้ทับทวีอสงไขยไม่ถ้วน สามารถแตกฉานวิชาธรรมกาย ติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์ไปได้โดยง่ายทุกภพทุกชาติ ตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ